ด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ยังคงขยายเป็นวงกว้าง และยังแพร่กระจายอยู่ในหลายพื้นที่ จากข้อมูลของกระทรวงสาธารณสุข พบว่าโรคนี้สามารถแพร่เชื้อติดต่อกันได้ โดยไม่แสดงอาการ โดยเฉพาะ คนที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงที่ติดต่อโรคได้ง่าย ประกอบกับช่วงที่มีวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา ซึ่งจะมีการรวมตัวกันมากยิ่งขึ้น ดังนั้นจังหวัดจันทบุรี โดยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดจันทบุรี กระทรวงวัฒนธรรม จึงได้จัดทำสื่อแสดงธรรมเทศนา เพื่อตระหนักถึงวันสำคัญทางศาสนา เรียนรู้ความเป็นมาของวันมาฆบูชา และมีส่วนร่วมในกิจกรรมทางพระพุทธศาสนา หลักธรรมทางศาสนามาเป็นหลักธรรมในการดำเนินชีวิต เพื่อทำนุบำรุงและสืบทอดประเพณีทางศาสนาให้คงอยู่คู่กับสังคมไทย สืบไป ขอเชิญพุทธศาสนิกชนทุกท่าน ร่วมสดับรับฟังธรรมเทศนา โดยพระมหาชนกเขมกาโม เจ้าคณะอำเภอแก่งหางแมว เจ้าอาวาสวัดศรีเมือง จังหวัดจันทบุรี ผู้ทำคุณประโยชน์ต่อพระพุทธศาสนา ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนื่องในวันมาฆบูชา ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ก็ขอ เจริญพร ท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลายนะ วันนี้ก็ถือเป็น วาระสำคัญ อีกวันหนึ่งในทางพระพุทธศาสนา ก็คือวันมาฆบูชา ซึ่ง ในปีนี้ก็เวียนมาบรรจบครบรอบ ในวันพุธที่ สิบหก กุมภาพันธ์ ดังนั้น ในโอกาสนี้อาตมาภาพ ก็จะได้ขอ ปรารภ เกี่ยวกับ หัวข้อธรรม ที่เกี่ยวเนื่องกับวันสำคัญในทางพระพุทธศาสนา ตามที่กล่าวแล้วในเบื้องต้น ดังนั้นโอกาสนี้อาตมาภาพก็จะ ขออนุญาตได้ถอด แมส สักนิดหนึ่ง เพื่อ ที่จะได้ปรารภธรรมอะไรต่างๆได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะ งั้นก็ขออนุญาตก่อน ก็ตามที่เรานั้นได้ทราบชัดกันดี ในฐานะที่เรานั้นก็เป็นพุทธศาสนิกชน ว่า ในวันเพ็ญ ขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสามนี้ ก็นับเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา ของเราอีกวาระหนึ่งก็คือวันมาฆบูชาแต่เนื่องด้วย ช่วงระยะสองปีถึงสามปีมานี้ ประเทศของเราก็ประสบกับภาวะของการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนา ดังนั้นทาง กระทรวงวัฒนธรรม ซึ่งก็ได้สนองตามนโยบายของรัฐบาล ก็คือในเรื่องของการป้องกัน การแพร่ระบาด ของเชื้อไวรัสโคโรนา ก็จึงได้พยายามกำหนดมาตรการทั้งหลาย ในเรื่องของการรวม คนที่จะมาประชุมกันจำนวนมาก แล้วก็ให้จัดกิจกรรมทั้งหลายที่เกี่ยวข้อง กับศาสนาและวัฒนธรรมต่างๆนั้น ให้ดำเนินไปด้วยดี มันก็จึงเป็นมูลเหตุ ที่ในวันนี้ ก็จึงได้ต้องมีการบันทึกเทป ในการปรารภหัวข้อธรรมะเหล่านี้ก็เพื่อให้มันเกิดเป็นความสะดวกและความปลอดภัย โดยในวันนี้ ก็โดยการอำนวยการของ สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดจันทบุรี ซึ่งก็ได้ประสานงานมาแล้วก็ได้ดำเนินการตามมาตรการอย่างถูกต้องชัดเจน ทั้งนี้เพื่อให้มันเกิดความปลอดภัยแล้วก็ปรากฏเป็นภาพลักษณ์ที่ดีงามของสังคมสืบต่อไป ดังนั้นใน วาระ ของวันมาฆบูชา ซึ่ง เราท่านทั้งหลายทราบกันดีอยู่แล้ว ว่าประเพณีหรือวัฒนธรรมอันนี้ ซึ่งที่จริงแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้มีมาตั้งแต่สมัยพุทธกาล แต่มันเป็นสิ่งที่ เรากำหนดกันขึ้นมาในภายหลัง ซึ่งถ้าสืบค้น ตามประวัติหรือความเป็นมาของวันมาฆบูชานี้ในประเทศไทย ก็ถือว่าเป็นประเทศแรกที่เราเริ่มกระทำพิธีนี้ โดยในพิธีนี้ได้เริ่มมีการทำกระทำกันมาเนี่ยก็คือตั้งแต่สมัย รัชกาลที่สี่ ซึ่งในเบื้องต้นนั้นก็เป็นการประกอบพิธีเฉพาะในพระราชวัง ซึ่งก็เป็นการแสดงออก เชิงสัญลักษณ์อย่างหนึ่งถึงการที่พระมหากษัตริย์นั้นทรงอุปถัมภ์ พระพุทธศาสนานี้ แล้วก็ได้สืบทอดสืบต่อ จนเป็นที่นิยมแล้วก็แพร่หลายมาจนถึงปัจจุบัน แล้วก็เป็นประเพณีที่ ประชาชนทั่วไป ก็นิยมจะกระทำกัน ซึ่งใน สิ่งที่เรากระทำหรือที่บรรพบุรุษชนได้กระทำมานี้ ก็ด้วยจุดมุ่งหมายหรือจุดประสงค์เดียวกันนะก็เพราะว่าเรานั้นมองเห็นคุณค่า คุณค่าของความสำคัญของพระพุทธศาสนา ว่า เป็นเครื่อง อย่างหนึ่งก็เรียกว่าเป็นเครื่องมืออย่างหนึ่ง ที่จะช่วยทำรงไว้ซึ่งความดีงามของสังคมนั้นให้เป็นไปได้ ดังนั้นพระมหากษัตริย์ในฐานะที่พระองค์นั้นทรงเป็นองค์เอกระ องค์เอกอัครศาสนูปถัมภกเนี่ยซึ่งพระองค์ได้ทรงเห็นแล้วก็ทรงนำในเรื่องของหลักธรรม หรือเหตุการณ์ที่เกี่ยวข้องในวันสำคัญเหล่านี้ขึ้นมาเพื่อที่จะ เป็นเครื่องมือในการที่จะคอยกระตุ้นเตือน ให้เรานั้นได้ตระหนักถึงว่าศาสนานั้นมีคุณค่าอย่างไรกับเรา แล้วเรานั้นสามารถที่จะนำหลักธรรมหรือคำสอนต่างๆ ที่เกี่ยวข้องในวันสำคัญเหล่านี้ไปปรับใช้ในชีวิตของเราให้มันเกิดเป็นประโยชน์อย่างไร ดังนั้นหลักธรรม ที่เกี่ยวข้อง ในเรื่องของวันมาฆบูชาถ้าหากเราจะปรารภย้อนเหตุไปในสมัยพุทธกาล ที่เราเรียก วันมาฆบูชานี้อีกชื่อหนึ่งว่าเป็นวันจาตุรงคสันนิบาต ก็คือวันที่เกิดการประชุมพร้อมกันด้วยเหตุสี่ประการ อย่างเป็นอัศจรรย์ ประการที่หนึ่งก็คือ วันนี้เป็นวันเพ็ญเดือนสาม ประการที่สองก็คือมีพระสงฆ์จำนวน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูป ที่ได้มาเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า ที่วัดเวฬุวันโดยที่พระองค์นั้นไม่ได้ตรัสเรียกหรือที่เรียกว่าประชุมกันโดยที่ไม่ได้นัดหมาย ประการที่สามก็คือพระสงฆ์ทั้ง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูปนั้นล้วนเป็นพระอรหันต์ด้วยกันทั้งหมด และประการที่สี่ก็คือ พระสงฆ์ทั้ง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูปนั้นล้วนเป็นเอหิภิกขุอุปสัมปทา ก็คือเป็นพระ ที่พระพุทธเจ้าทรงประทานการอุปสมบทให้ด้วยพระองค์เอง ดังนั้นเมื่อพระองค์ได้ทรง เห็นเหตุอัศจรรย์เช่นนี้ ในที่ประชุมนั้นพระองค์ก็ได้ทรงยกในเรื่องของโอวาทปาติโมกข์ขึ้นแสดง ซึ่งถ้าเรากล่าวถึงในเรื่องของโอวาทปาติโมกข์เราก็จะเข้าใจในความหมายว่า พระองค์นั้นได้ทรงแสดงหลักการอุดมการณ์ และวิธีการในการเผยแผ่พระพุทธศาสนาไว้อย่างชัดเจน ซึ่งหลักการก็เป็นสิ่งที่เราทราบกันมาอยู่ดีแล้วประการที่หนึ่งก็คือการ ไม่ทำบาปทั้งปวง ประการที่สองก็คือในเรื่องของการ ทำความดีหรือทำกุศลนั้นให้ถึงพร้อม และประการที่สามก็คือ การชำระหมั่นชำระจิตใจของตนเองนั้นให้สะอาดหมดจดอยู่เสมอ อันนี้ถือเป็นหลักการ หลักการ ใหญ่ในทางพระพุทธศาสนา ซึ่งเราก็ถือปฏิบัติกันอย่างนี้เรื่อยมา ส่วนในเรื่องของอุดมการณ์ อุดมการณ์ก็คือเป้าหมายที่เราจะพึงดำเนินไป เพื่อให้มันเกิดความดีงามนี้ ก็คือข้อที่หนึ่ง สิ่งที่ต้องมีเป็นประจำไม่ว่าจะปฏิบัติในเรื่องใดก็คือในเรื่องของขันติก็คือความอดทน ประการที่สองก็คือในเรื่องของการไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกัน ประการที่สามก็คือในเรื่องของ ความ สงบ ก็คือความสงบทั้งกายความสงบทั้งวาจาและความสงบทั้งใจ และประการที่สี่ที่ท่านกล่าวถึงก็คือเรื่องของนิพพาน ก็คือการไปสู่จุดมุ่งหมายซึ่งในทางพระพุทธศาสนาเรานั้นต่างก็มีจุดมุ่งหมายก็คือความดับทุกข์นั่นเอง ส่วนใน วิธีการที่จะ ดำเนินไปให้ถึงสู่จุดหมายหรือเป้าหมายหรืออุดมการณ์เหล่านั้น หนึ่งก็คือการไม่ว่าร้ายกัน สองก็คือการไม่ทำร้ายกัน สามก็คือความรู้จัก สำรวม หรือเคารพต่อกฎเกณฑ์ทางสังคมที่เรานั้นจะพึงอยู่ร่วมกัน ประการที่สี่ก็คือความรู้จักประมาณ ความรู้จักประมาณก็คือในการใช้ชีวิตให้พอเหมาะไม่ฟุ้งเฟ้อจนเกินไป ไม่ทำให้จนทำให้ตนเองนั้นเกิดทุกข์ ประการที่ห้าก็คือการอยู่ในสถานที่ที่สมควรแล้วก็ประการที่หก ก็คือการรู้จัก เขาเรียกว่าประกอบจิตของตนเองก็คือหมั่นชำระจิตของตนเองอยู่สม่ำเสมอ ดังนั้นใน เนื่องในโอกาสของวันมาฆบูชาที่เวียนมาบรรจบครบ รอบในอีกวาระในปีนี้นั้น ก็ อยากจะให้เราเหล่าพุทธศาสนิกชนทั้งหลายนั้นได้ตระหนักรู้ถึงคุณค่า ด้วยการมองให้เห็น ถึงคุณค่าว่าสิ่งที่ บัณฑิตชนแต่โบราณเรามานั้นได้ฝากฝังไว้ให้แก่สังคมของเรานั้นมีคุณค่าอย่างไร เพราะว่าถ้าเราเสพวัฒนธรรมเหล่านี้แค่เพียงทำให้มันผ่านไป พอถึงเวลาเราก็มาเวียนเทียนกันแต่เราไม่รู้ว่าเราได้ประโยชน์อะไรมันก็จะกลายเป็นสิ่งที่ไร้ค่าทันทีแต่ถ้าเรากลับหันไปมอง ให้ลึกมองดูให้เห็นถึงคุณค่าของวัฒนธรรมเหล่านี้แล้วได้ศึกษาใน หลัก ข้อปฏิบัติที่พระพุทธองค์ได้ทรงวางหลักนี้ไว้ เราก็จะได้เห็นเองแหละว่าการที่เรานั้นจะดำรงชีวิตอยู่ได้อย่างเป็นสุขอยู่ได้ในปัจจุบัน เราสามารถที่จะนำหลักธรรมเหล่านี้มาปรับใช้แก่การดำเนินชีวิตในปัจจุบันของเราได้เป็นอย่างดี ก็คือโดยมีหลักการของเราก็คือพยายามที่จะไม่ ทำในสิ่งที่ชั่วประพฤติในสิ่งที่ดีแล้วก็หมั่นชำระจิตใจของเราอยู่เสมอก็คือหมั่นตรวจตราในใจของเราอยู่เสมอว่าขณะนี้จิตใจของเราเป็นอย่างไรเป็นเช่นไรและเราจะสามารถทำให้ จิตใจของเรานั้นมันดีขึ้นมันสูงขึ้นอย่างไรโดยอาศัย ประเพณีหรือ ศาสนพิธีต่างๆเหล่านี้มาเป็นเครื่องช่วยขัดเกลาแล้วก็ดำเนินการไปตามอุดมการณ์ก็คือมีความอดทนเพราะในการกระทำทุกสิ่งนั้นถ้าเราไม่มีความอดทนแล้วเราก็จะไม่สามารถทำอะไรสำเร็จได้เลยดังนั้นการกระทำอะไรก็แล้วแต่เราต้องมีความอดทนเป็นเบื้องต้นเมื่อเรามีความอดทนที่จะทำเพราะเราเห็นคุณค่าว่าในสิ่งที่เราทำนั้นเป็นสิ่งที่ดีเป็นสิ่งที่มีคุณค่าเป็นสิ่งที่มีประโยชน์ มันก็จะเป็นเหมือนเครื่องนำเราไปสู่ความสำเร็จได้ แล้วก็ในส่วนของวิธีการก็คือการที่เรานั้นไม่ไปว่าร้ายใครไม่ไปทำร้ายใคร รู้จักเคารพต่อกฎเกณฑ์ของบ้านเมืองหรือของสังคมที่เราอยู่ร่วมกัน แล้วก็รู้จัก ประมาณในการใช้ชีวิตของเราไม่ให้มันฟุ้งเฟ้อมากจนเกินไปแล้วก็ไม่ให้มันขาดแคลนมากจนเกินไปแล้วก็อยู่ในที่ที่มันเป็นสัปปายะแก่ตัวเราเองก็คือมีทั้งที่เป็นบุคคล ที่เป็นกัลยาณมิตรต่อกันหรือที่ที่มีสถานที่ที่มันเหมาะ ที่เราจะอยู่เราอยู่แล้วเกิดความสบายอกสบายใจ หรือแม้แต่การหมั่นสำรวจจิตของเราอยู่เสมอเพราะว่ามีคำที่พระอาจารย์ท่านหนึ่งท่านได้กล่าวไว้ว่าการที่เรานั้นยังไม่สามารถที่จะกำจัดกิเลสใดๆในใจของเราได้ แต่ขอให้เพียงเรารู้ว่าในขณะนี้ใจของเรามีสภาพเป็นอย่างไรแล้วเราพยายามควบคุม กิเลสทั้งหลายที่มันอยู่ในใจนั้นให้มันอยู่ในระดับที่เรานั้นสามารถที่จะควบคุมมันได้ควบคุมมันได้ก็คือไม่ให้มันไปออกฤทธิ์ในการที่จะไปสร้างทุกข์หรือสร้างความเดือดร้อนทั้งที่เกิดขึ้นแก่ตนเองหรือแก่ผู้อื่นแค่นี้ก็จะถือว่าเป็นการปรับหรือการนำเอาคุณค่าทางศาสนาหรือคำสอนในทางพระพุทธศาสนานี้มาใช้ในชีวิตประจำวันของเรา ได้เป็นอย่างดียิ่งและก็จะถือว่าเราก็จะยิ่งเพิ่มพูนศรัทธา เพราะเราเห็นว่าคำสอนในทางพระพุทธศาสนานั้น เป็นสิ่งที่มีคุณค่าจริงดังนั้นก็ขอเชิญชวนท่านทั้งหลาย ว่าให้เรานั้นใช้ วันสำคัญทางพระพุทธศาสนานี้ มาเป็นเครื่อง เตือน จิตเตือนใจของเราว่าสิ่งที่เราทำผิดพลาดไปแล้วนั้นเราไปแก้ไขอะไรไม่ได้แล้วแต่ขอให้เรานั้นมาเริ่ม ทำมันใหม่ โดยรู้จักสำรวมใจของเราให้มันเป็นไปในทางที่ดีละเว้นในสิ่งที่เป็นความชั่วประกอบแต่สิ่งที่ดีแล้วก็ทำจิตใจของตนให้บริสุทธิ์ดีซึ่งแค่นี้ก็จะถือว่าเป็นพื้นฐานที่จะทำให้เรานั้นเป็นคนดีในสังคมของเราได้สืบต่อไปวันนี้ก็ขอเจริญพรแต่เพียงเท่านี้ ก็ขอเจริญพรอีกครั้งเนาะขณะนี้เราก็มาอยู่ตรงบริเวณ ที่เรียกว่าสังเวชนียสถาน สี่ตำบลนะซึ่งก็ถือเป็นสถานที่ สำคัญอีกที่หนึ่ง ภายในวัดศรีเมืองแห่งนี้ซึ่งใน สังเวชนียสถานสี่ตำบลนี้ ซึ่ง เราชาวพุทธทั้งหลาย ก็คงได้ พอทราบลักษณะว่า เป็นสถานที่ที่แสดง ถึง หลักฐานในทางพระพุทธศาสนา ก็คือสถานที่ที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ ที่สำคัญต่างๆที่เคยเกิดขึ้น ในสมัยที่พระพุทธเจ้านั้นยังทรงดำรงพระชนชีพอยู่ โดยในสังเวชนียสถานของที่วัดศรีเมืองแห่งนี้ ก็เกิดขึ้นโดยดำริ ของหลวงพ่อ ก็คือพระครูอุดมรัตนคุณ อดีตเจ้าอาวาส ของวัดศรีเมืองแห่งนี้ที่ท่านได้ดำริสร้างขึ้นมา โดยได้จำลองรูปแบบ มาจากประเทศอินเดียและเนปาล โดยก็มีทั้งสี่สถานที่ก็คือสถานที่ ที่ประสูติ ซึ่งปัจจุบันนั้นก็อยู่ในประเทศเนปาล แล้วก็อีกสามสถานที่ก็คือสถานที่ที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ สถานที่ที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงพระปฐมเทศนา แล้วก็ สถานที่ที่พระพุทธเจ้านั้นทรงเสด็จดับขันธปรินิพพาน ดังนั้น ในสี่สถานที่ที่สำคัญเหล่านี้ หลวงพ่อก็ได้จำลอง มา เพื่อประดิษฐานไว้ ในสถานที่คือวัดศรีเมืองแห่งนี้ เพื่อเป็นการให้ พุทธศาสนิกชนทั้งหลายนั้น ได้เข้ามาเยี่ยมชม ก็คือเพื่อให้เกิด เป็น ทัศนานุตริยะอย่างหนึ่ง เพราะว่า โอกาสของคนที่จะไปอินเดียนั้นก็ไม่ใช่ว่าจะเดินทางไปได้กันทุกคน ถึงแม้บางครั้ง จะมีทุนรอน แต่อาจจะไม่มีโอกาสก็ได้ ดังนั้นในส่วนตรงนี้ ก็โดยส่วนเจตนาอันดีของหลวงพ่อที่อยากจะให้ทุกๆท่านทุกๆคนได้เห็น เพราะว่าท่านนั้นได้ไปยังดินแดนสังเวชนียสถานนี้ค่อนข้างหลายครั้ง ก็จึงอยากจะให้ผู้อื่นที่ยังไม่ได้มีโอกาสได้ไป นั้นได้เห็นได้ชมด้วย ก็เพื่อให้ เกิดความกระจ่างชัด หรือชัดเจน ในหลักฐานต่างๆที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธเจ้า ดังนั้นในสังเวชนียสถานเหล่านี้ ซึ่งถ้าเราจะมองว่ามันก็เป็นแค่เพียงวัตถุ ซึ่งในวาระของวันมาฆบูชาที่ กำลังจะเวียนมาบรรจบครบรอบอีกในปีนี้ เราก็คงจะปรารภเหตุ ในเรื่องของการ บำเพ็ญกุศล ต่างๆ ที่เรานั้นจะสามารถกระทำได้ แต่เนื่องด้วยสถานการณ์ ของการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด ก็จึงทำให้โดยส่วนรวมโดยทั่วไป นั้นก็จะมีมาตรการควบคุม ที่ค่อนข้างเข้มงวด หรือแม้แต่ในวัดต่างๆเราก็ ต้องระมัดระวังในสิ่งเหล่านี้เหมือนกัน ดังนั้นก็จึงมีในเรื่องของคำสั่งหรือประกาศมหาเถรสมาคมที่กำหนดกฎเกณฑ์ เกี่ยวกับผู้ที่จะมาบำเพ็ญบุญบำเพ็ญกุศลในวัด ที่ค่อนข้างจะเข้มงวดอยู่แล้ว ซึ่งแต่ละวัด ก็ถือปฏิบัติตามนั้นกันอย่างเคร่งครัด ดังนั้นในวันมาฆบูชาที่จะมาถึงนี้ ซึ่งชาวพุทธโดยทั่วไปเราก็ต่างตระหนักรู้กันดีว่า เป็น วาระที่สำคัญอีกวันหนึ่ง ในจำนวนสี่วันนะ ดังนั้นการมาบำเพ็ญกุศล ไม่ว่าจะที่นี่หรือในที่วัดใดๆต่างๆก็ตาม เรานั้นก็ต้องตระหนักรู้ อย่างมีคำที่ หลวงพ่อสมเด็จพระ พุทธาจารย์ ท่านได้กล่าวไว้ก็ดีเหมือนกันว่า ให้เรานั้นตระหนักรู้ แต่อย่าไปตระหนก นะตระหนักรู้ก็คือเรารู้ในโทษ ของ โรคภัยที่มันกำลังแพร่ระบาดนี้แล้วเราก็ รู้จักในการที่จะป้องกันเพราะว่าด้วยระยะเวลาของการแพร่ระบาดซึ่งมันยืดยาวมาขนาดนี้ ส่วนหนึ่งเราก็คงต้องปรับตัวที่จะให้เข้าอยู่กับสถานการณ์ให้ได้ก็คือด้วยการระมัดระวังตัวเองเป็นให้ดีแต่อย่าไปตระหนกก็คืออย่าไปตื่นกลัวกับสิ่งเหล่านี้คือเราต้องสามารถอยู่กับสิ่งเหล่านี้ให้ได้ ดังนั้นในการ บำเพ็ญบุญบำเพ็ญกุศล ในช่วงของวันสำคัญในทางพระพุทธศาสนานี้ก็อยากจะขอเชิญชวนทุกท่าน ได้บำเพ็ญบุญบำเพ็ญกุศลกันตาม วาระตามโอกาสตามสมควร ในสถานที่ต่างๆก็คือวัดที่ใกล้บ้าน ของเราแล้วก็พยายามระมัดระวังตัวเอง ก็คือ ปฏิบัติตามมาตรการที่ทางวัดหรือที่ทางรัฐบาลหรือที่ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง นั้นได้กำหนดไว้อย่างเคร่งครัดทั้งนี้ก็เพื่อให้มันเกิดความปลอดภัยทั้งแก่ตัวเราเองแล้วก็ความปลอดภัยของสังคมร่วมกัน ดังนั้นก็ขออำนวยอวยพรนะให้ พุทธศาสนิกชนทุกท่าน ที่ได้มีกุศลเจตนาดีในการที่จะบำเพ็ญกุศลไม่ว่าจะในวันปกติหรือในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาก็ตาม ก็ขออำนวยอวยพรให้ทุกท่านนั้นได้ประสบ กับความสุขและความเจริญ และสามารถที่จะรักษา ชีวิตของตนให้อยู่รอดปลอดภัยจากสถานการณ์โรคร้ายที่กำลังคุกคามที่กำลังเบียดเบียนเราอยู่นี้ ให้เรานั้นผ่านพ้นสถานการณ์ที่เรียกว่าวิกฤตนี้ไปด้วยกัน แล้วเราก็จะได้ จะได้ช่วยกัน อุปถัมภ์ค้ำคูณพระพุทธศาสนานี้ให้เจริญยิ่งยิ่งขึ้นสืบต่อไปดังนั้นก็ขออำนวยพรให้ทุกท่านทั้งหลายนั้นจงประสบกับความสุขความสวัสดี มีความเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยก็คืออายุวรรณะสุขภละและปฏิภาณธรรมสารสมบัติโดยทั่วทั่วกันทุกคนทุกท่านเทอญ